รัฐบาลก็ส่งสัญญาณความเชื่อมั่นมาโดยตลอดว่าการส่งออกของไทยไตรมาสที่ 2 น่าจะปรับตัวดีขึ้นนะ แล้วก็จะอาจจะได้แรงหนุนมาจากเงินบาทที่อ่อนค่าลงนะคะ ขณะที่นายธนาคารต่างๆ ก็ระบุว่าผลการลดดอกเบี้ยของธนาคารพาณิชย์ มีส่วนสนับสนุนการส่งออกได้ระดับหนึ่งด้วย เราต้องเชื่อมั่นแบบนั้นนะคะหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุลรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจก็เชื่อว่าภาพรวมการส่งออกของไทยจะกลับมาฟื้นตัวอีกครั้งในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ดูจากไตรมาสแรกที่หดตัวไปกว่า 4% แต่ว่าเดือนเมษายนเนี่ยก็ติดลบนะคะลดลงเหลือ 1.7% โดยสาเหตุที่ช่วงไตรมาสแรกติดลบมากก็เพราะว่าช่วงนั้นเงินบาทแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกันกับค่าเงินของจีนและญี่ปุ่น ซึ่งเป็นประเทศคู่ค้าหลักของไทย ดังนั้นจึงต้องรออีกระยะให้เงินบาทปรับตัวอ่อนค่าลง จึงจะทำให้การส่งออกของไทยกลับมาดีขึ้นได้ค่ะ
ส่งออกเนี่ยตลาดญี่ปุ่นก็ยังเป็นตลาดอันดับ2รองจากจีน ญี่ปุ่นสหรัฐเราเรียงอย่างนี้เลยนะก็ยังไปได้อยู่ยังไปได้อยู่ครับประเทศใหญ่ เพียงแต่ตอนนี้ค่าเงินเยนของเขา ต่ำลงมาก สินค้าเราก็แพงขึ้นมันก็เลยถอยลงมาหน่อยเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งให้ค่าเราเงินอ่อนอีกหน่อยพอค่าเงินเราอ่อนตามอีกนิดหนึ่งก็คงขายกลับไปได้
นายบัณฑูร ล่ำซำประธานกรรมการธนาคารกสิกรไทยบอกว่าการที่ธนาคารพาณิชย์ต่างๆทยอยปรับลดอัตราดอกเบี้ยในช่วงนี้จะช่วยให้เงินบาทอ่อนค่าลงมีส่วนสนับสนุนการส่งออกได้ในระดับหนึ่งแต่ปัจจัยหลักอยู่ที่ผู้ประกอบการต้องพัฒนาสินค้าให้เป็นที่นิยมของคู่ค้าด้วยส่วนกรรมการนโยบายการเงินควรที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงอีกหรือไม่ในการประชุมครั้งต่อไปก็มองว่าคงต้องพิจารณาอย่างระมัดระวังจะให้ลดอัตราดอกเบี้ยลงอย่างฮวบฮาบคงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าจะมีผลในเชิงลบต่อเศรษฐกิจ